ก็ปิดไม่หมดว่ะ
ครับรังที่ห้าเรา เริ่มแล้วครับ รังนี้ครับรังที่ห้าครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องนิ่งๆก่อนนะ นู่นครับกระแปงขึ้นมาแล้วครับ รังที่ห้าของต้นนี้ครับ ต้นยางนาสูงๆเลยครับ
เอาให้เต็มที่เลยเอา เอาจัดไป ผมมาบอกข้ากระจัดเต็มแล้วเหมือนกันแล้วนะ
ไปแล้วครับคอมไปหลังๆแล้วครับตอนนี้
แล้ว
หัวน้ำสวยจัดเลยครับ
มองไปมันหัวน้ำไม่ว่า ทึบๆนะ
อืม
หลามคอนวะเฮ้ย ใช่ป่ะ หรือว่ารังไอ้เก่ามัน
อย่างเงี้ยตรงนั้นยังไม่เบิกเลย
อ๋อยังไม่ได้เบิกไง
อ่า เบิกแค่ตรงนี้
โอ้ยอันนี้อยู่นานแล้วอ่ะ
แล้ว
นี่ครับเบิกแล้วครับ เปิดเห็นลังหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้โห หัวน้ำมาทางนี้ด้วยว่ะ ไปกิ่งนู้นด้วยป่ะน่ะเจ๊ยบ น้ำไปกิ่งนู้นด้วยไหม
สวยงาม
เหรอ แต่หัวน้ำปิดแล้วนะ
ครับแต่ลังตัวอ่อนถอดกลางแล้วครับถอดกลางมาหนึ่งชุด
พอแล้วเราเพิ่งเรายังไม่อยู่นะ แต่เขา
ตาป่ะมองข้างเห็นไหม
ปิดปิดปิด
ตา หลังนี้เต็มเต็มมันควัน
อ่าอ่า ครับกระแปงสุบแล้วครับตอนนี้
ขาดแล้วครับตอนนี้
อ่าแต่งหัวน้ำครับ
เฮ้ยไฟติดครบแล้ว
ครับหลังหลังที่ห้าสวยๆเลยครับ
ไม่ไรไม่ไม่ ไม่ไม่ละ
ยังไม่หมดครับมีทั้งหมดเจ็ดหลังครับ มีหลังน้อยหลังนึง เอาไม่ได้ครับ ตอนนี้ปาดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวกระแป่งจะลงมาแล้ว
เหม็นแล้วปวดคอมากเลย
ครับกระแป่งลงครับเดี๋ยวเราพาไปดูไปชม นี่ครับ หย่อนลงมาครับ ต้นยางสูงๆเลยครับ
รอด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 
ครับ
ไปไปไปเอารอดไปเลย
เบาเบาเบา
เบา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 บางงานนั้น เบา
เบา
โอเคลงเลย
นั่นเชือกของอีกว่าแล้ว
ไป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 ย้อนย้อนย้อนโอเคลง
ครับ นี่ครับลงมาแล้ว
สุดวะ สุดวะ ปล่อยห่างเชือกนะจับเชือกไว้นะเพื่อน
เอาครับ
ประคองเชือกไว้ปล่อยเชือก
ตอนนี้เรามารับกระแป้งนะครับ โอเคครับ
ดึงดึงเชือกเลย
เอาท่านสามขึ้นแล้วนะ
นี่ครับ ถอดครับหลังถอดกลางแล้วครับ น้ำสวยมาก
มันคงจะกินไม่ได้หรอกเพราะมันเปิดอยู่
เออใช่
ลองดูเล่นนะ
ครับ
ใส่กระแป้งใหม่เลย เห็นไหมเห็นไหม
กระป๋องนู้นเต็มไปหนึ่งกระป๋องครับตอนนี้เราต้องใส่ กระป๋องใหม่ครับ นี่ครับหัวน้ำรังที่ห้าครับ โอ้โหสวยงามมากครับ
เหยียบปุ๊บล้มหมดเลย ไอ้พึ่งผมจะด่าไหม
เออเทนเทนเทนเปิดเปิดกระป๋องนู้นให้ดูหน่อยกระป๋องนู้นเต็ม นู่นครับเต็มแล้วครับ ถึงใส่กระป๋องนี้ครับ โอเคครับ
เรียกกระแป๋ง
เดี๋ยวรอชมรังที่หกครับ